สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดวันเสาร์นะคะ อยู่ที่ อ่า บ้านกุดเรือคำนะคะ เราจะพาไปซื้อนะคะแนวอยู่แนวกินด้วยจ้านะคะ เราจะพาไปหยุดซื้อแนวอยู่แนวกินนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับแสงก่อนนะ ตอนนี้เรามากับน้องน้องอะไรนะ
น้องนุครับ
น้องนุ น้องนุก็ทำการดัดผมเสร็จแล้วจากร้านน้องหญิงเล็กนะคะ แล้วก็ไปตัดทรงผมเราไปเดินตั้งแต่ที่แรกไปพี่จะดูชุดด้วยนะคะ เราตั้งแต่เราจะไปตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะ เห็นไหมรู้สึกว่ามีชุดยาวๆเหมาะกับน้องหญิงเล็กมากเลย เราจะไปเริ่มต้นตั้งแต่ทางเข้านะคะ ได้ยินบ่นว่า เอฟ ซี ไม่เห็นเคซี่ไลฟ์สดเลยโทรศัพท์มันร้อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะกลับบ้านไปดาวมาใหม่นะคะ ไปไปผ่อนมาใหม่นะคะ นะคะ ก็จะพา เอฟ ซี เข้าไปข้างในนะคะ นี่ค่ะ ทางเข้าก็จะแบบนี้นะคะ ทางเข้านะคะ เราจะมีชุดมากมายเลยค่ะ อันแรกค่ะอะไรบ้างก็เสื้อผ้านะคะ อันนี้ชุดชุดนอนเท่าไหร่คะเนี่ย
สี่สิบ
เห็นไหม
ครับ
แดงๆนะคะ
มันจะลดราคาอยู่สามสิบบาท
นี่นะคะ อันนี้ก็สามารถใส่นอนได้นะคะ น้องหญิงเล็กก็ใส่เหมือนมากค่ะตัวนี้นะคะมีแต่ตัวสวยๆเราจะเดินเข้าไปข้างในอีกนะคะครับอันนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ ร้านลูกชิ้นปิ้ง อันนี้ก็เสื้อผ้า ร้านขนม เออมันเธออยู่ดินะคะ ก็ร้านลูกชิ้นนะคะ ร้านขายผักค่ะ ร้านขายบักแง้ว ขายของบ้านๆเออ บักแง้วเลิศๆค่ะ ปลาเผาปลาเผามีหมดค่ะ ขนมขนมหญิงเล็กคือว่าสิซื้อผลไม้ไปให้แม่ นางนางคือบ่มา เออ ซื้อโลด มังคุดสามห้าสามโลร้อย แก้วมังกรทุหลอกทุเรียน ร้านนี้หม่าล่าค่ะ อืม ย่างใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ หม่าล่าเป็นตาแซ่บแรงอืม
ครับผมขอบคุณครับ
ไม้เท่าไหร่คะหม่าล่า
สิบบาทครับย่างสิบบาทเลยนะครับผม
หม่าล่านะครับ ทุกวันเสาร์นะคะ ตลาดวันเสาร์นะคะ ตลาดวันเสาร์เดี๋ยวเดินให้สุดๆก่อนแล้วจะเดินกลับมาอีกอยู่แล้วนะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ เป็นตลาดทุกวันเสาร์นะคะแม่นบ่จ๊ะ
ครับผม
ตลาดนัดทุกวันเสาร์อยู่ที่ตำบลเอ่อบ้านกุดเรือคำนะคะได้ยินอยู่เนาะค่ะ อาจจะไม่ได้ใส่ดนดนตรีนะคะ คลิปนี้เพราะว่าหนูพูดเสียงเบา ถ้าใส่ดนตรีมันจะไม่ได้ยินเสียงหนูพูดนะคะ นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมตลาดนะคะ ก็จะมีโจ๊ก นะคะพะโล้นะคะ
ไม่ค่ะเนาะเบื้องหลังหนากว่าเนี้ย
อืม
เอาคือบ่เอาซอยกัน
เป็นตาแซ่บ
ก็จะไปกินฟรี
ร้านนั้นคึกคักค่ะ ขายปลา ซอง นะคะ
ไปไป
ร้านขายปลา ขายไก่ ขายหมู
เด้อมาเอาปลานะครับเด้อตา
นะคะนี่ก็
นี่แหละกันอยู่ใกล้เป็นจังซี่ล่ะ
ร้านขายหม
ดีใจจังูซี่ล่ะ
จะให้ดูแต่ละร้านละร้านเลยนะคะ มีทุกอย่างมากมาย ขนม ทุเรียน ผลไม้ ไส้กรอก มีทุกวันเสาร์ ตลาดมีทุกวันเสาร์จ้ะ เราจะเดินให้สุดๆ ให้มันได้คลิปนะคะ ให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศ กลับจากตลาดแล้วก็จะไปบ้านแม่ปุ้ยนะคะ ซื้อส้มตำไปกินกันนะคะ ดูกับข้าวนะคะ กับข้าวมีแต่เป็นตาแซ่บตาแซ่บ พิซซ่าก็มี หมูกระทะก็ยังมีเลยค่ะ หมูกระทะก็มี ปลาเผา ปลาเผาก็มีค่ะ ก็จะมีนะคะ ฝั่งด้านนี้ ก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็คงหมดแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศนะ มันจะแซ่บมากเลยนะคะ น้องเขาซื้อได้เรียบร้อย เสร็จแล้วใช่ไหม ไปหมดแล้วนะ เออ เห็นไหมทรงผมนี่ดัดฝีมือน้องหญิงเล็กตัดก็อีกร้านผู้ชายนะคะ เพอร์เฟกต์มากค่ะ ทรงผมแล้วก็เพิ่มความมั่นใจ นี่ก็จะเป็นตลาดนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ดูคลิปนะคะ น้องหญิงเล็กไม่ได้มาเดินด้วยนะคะ หญิงเล็กรอในรถนะคะ น้องหญิงเล็กบอกว่า she tired she tired นะคะ หนูก็มาเดินแป๊บเดียวให้มันได้คลิป เอฟ ซี ถามว่าอยากเห็นคลิปแล้วไม่เห็นไลฟ์สดเลยนะคะ ก็นะคะ แต่ละวันก็คงไม่มีคลิปเยอะนะคะพุ่นน่ะเจ้าสาวสนามอำเภอวานรนิวาสขี่รถบึ้นๆไปพุ่นน่ะเลิศแฮงเสื้อสีชมพูนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะพาไปที่อำเภอวานรนิวาสนะคะ ไปดูนะคะนะคะ การรำนะคะ นะคะ รอ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ปีนะคะอำเภอวานอนว่า รำบวงสรวงพญาวานร
กินบักเงี้ยวบ่
เอา
กินบักเงี้ยว
เอาเอาบักลำไยดีกว่า
ทั้งสอง
เออ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอบคุณค่ะ กดไลค์นะคะ กดชมโฆษณาด้วยนะคะ รายได้ YouTube ก็มาจากโฆษณานะคะ หวังว่าทุกท่านจะชมโฆษณาให้นะคะ น้องเขาก็ซื้อหมากแงว โทรศัพท์มันร้อนมันไม่สามารถไลฟ์สดตอนกลางวันได้ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ เวลาเราไลฟ์สดแล้วโทรศัพท์มันร้อนร้อนมากๆค่ะ มันจะระเบิดนะคะ อากาศร้อนค่ะ ได้หมากแง้วกับหมากไฟ เราก็จะไปบ้านแม่ปุ้ยกันนะคะ เราจะซื้อส้มตำไปกินบ้านแม่ปุ้ยค่ะ นะคะสำหรับคลิปนี้ แปด นาทีนะคะ แปด นาทีแล้วก็จะลงอ่าคลิปนะคะร้านลูกชิ้นค่ะนะคะ วันนี้ก็คงจะโชคดีของแม่ค้านะคะ เพราะว่าไม่มีฝนแน่นอนนะคะ อ่าเออ ก็ใส่ได้ โอเค ดูดี น่ารัก ซื้อเลยนะคะ เจ็ด นาทีแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านลูกชิ้นปิ้งนะคะ อันนี้ก็คงขายไม้ละสิบใช่ไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็คงขายไม้ละสิบบาทนะคะ ตลาดทุกวันเสาร์ เอ่อ บ้านกุดเรือคำจ้านะคะ นี่ค่ะ มองเข้าไปนะ ตอนนี้ก็มีนะคะ เริ่มมีนะคะ ผู้คนมาเริ่ม อ่า ทยอยซื้อแล้วนะคะ ตอนนี้น้องเขาก็นะคะ ได้กางเกง หนูได้กางเกงแล้วเหรอ อ๋อ เป็นลูก เป็นน้องของ เอ่อ น้องหญิงเล็กค่ะ อันนี้คือตาหักใช่
มันเอวใหญ่
เหรอ หนูใส่เอวอะไร
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะ เออ เออ แต่ แต่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไม่ลงค่ะ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน ชุดยาวๆ นะคะ ชุดยาวๆ ของหญิงเลย ใส่แล้วสวยน่ารัก อันนี้ก็ใส่สวยนะ เอฟ ซี คะ ชุดนี้สวยไหม มันใส่ได้ไหมเนี่ย สวยดีนะคะ ก็นะคะ ลง อ่า คลิป แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้า